แล้วอันที่ได้รับเงิน10 ล้านน่ะเขาเจ้าให้จักแสน
200,000
เฮ้ย
เอาแล้วอ่ะ
200,000 เอาแล้วเนาะ
เออ
เอามามามาเขาสิปั้นให้มา
เออ ค่อยๆกันนะขี้ปุ่นค่อยกวดยาวไปเลยลูก แม่นครับเป็นเจ้าโคตรใหญ่เด้
โคตรใหญ่ ต้องมัน <laughs> เจ้าพลอยเจ้าพลอยไว้เห็นแล้ว
จักเจ้าสิจับหยังบานนี่เนาะ
ขอจะจับตัวเราได้ไหวว่ะ
เออ
มาพี่ที่ใดฝนตกทุกเทื่อเพื่อพี่น้องเลยเนาะ โอ้ยกราบทักทายสบายดีเด้อสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง FC ที่หักแพงทาง ช่องสบุญบ้านนาเนาะ มาพบมาพ่อในวันนี้ให้พี่น้องเลยทางสบุญกะพี่เนาะ มาหากินหมักศิลาใหญ่ โอ้ยเนาะหมักศิลาเราเฮียนี่มาแห้งได้บอกไปสิเนาะ อ๋อ ต้นน้อยๆแต่ว่าหมากลายมันกับ รับน้ำหนักโบอยู่ได้เนาะว่าทางมีมึงเนี่ย
แม่น มันสิตายก่อนเด้อ ต้องปิดออกนะ
ใครแต่ว่าแถบนี้หันเด็กน้อยบ่มีลายบ่แล้วก็เด็กน้อยขี้ดื้อบ่มีเด็กน้อยขี้ดื้อปลาลุงอะเนาะ เพิ่นขอโทษก็สิ หมากศิลาหรือว่าหมากฝรั่งเนาะเพิ่นเอิ้นหมากศิลาใหญ่เด้เนาะ
แม่น
เบิ่งว่าป้าต้นนี้น้อยเบิ่ง เราจงไว้ลายดี
แล้วกิ่งมันมาปลูก
อย่างน้อยก็ต้องเอาไว้จักอันสองหน่วยเนาะ
แม่น
มันจะเป็นหมากน้ำมุดไทยตัวนะ ถ้ามันเฮียก็สิว่าโอ้สองพ่อเมียน่ะไปจักเลยเนาะ
มายืนจ้องจ้อง
มามาได้เทื่อจ้องกูเทื่อเราสิว่าแหละ โดยสบายดี
มายืนมาจ้องมามองอยู่หั่นแล้วว่า
เป็นบ่ได้เนาะที่แถบนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าซะ <coughs> นี่ก็ทั้งสบุน กับพี่พ่อพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทางหมู่บ้านของทาง นี่ก็จะเป็นเฮือนของทางเอ้ยบิ่งไก่เพชรเนาะที่เพิ่นได้ตั้งเสาไว้เอามือยามยามดีพ่อพี่น้องเอ้ย มาตั้งไว้ แต่ว่าสิเฮ็ด ตอนใดต่อกะรอเบิ่งนำกัน ว่าเช็ดมือใดเดี๋ยวว่าทางเอื้อยเพิ่นสิ ดำเนินการตอนใดเนาะ วันนี้ทางสิบุญก็ได้มาเยี่ยมมายามทางช่างเฮ็ดเฮือนมีตู้ค่ำไม่ได้ เป็นจังไดเนาะเพิ่นได้ยิงขอบข้างอย่างเรียบร้อยไปแล้วบาดนี้ โอ้เสาที่เอื้อยเรา สั่งมากะ เอาผ้ายางคลุมไว้อยู่ แปลนหมดเลยแถบนี้ สถานที่ มันครบบ่ เสร็จมึงด้วยฮะ
ก็จะครบอยู่แล้วว่า
12ต้นบ่
12บ่
แม่น
เก้าแล้วว่า
เก้าว่าเขาตั้งเกิดนี่ เก้าเนาะแถวแถวละสาม
เก้า
ข่อยก็ว่าไป
12ต้นก็จะได้
สิได้ว่าก่อนสาวเอื้อเฮียแล้วเนาะ สั่งเปลี่ยนนี่สิว่าหางานข่อยแล้วสิว่าแหละพกไว้เยี่ยมฝนถึง ไป มาเนี่ย บ่ได้มาแต่เฮิงเลยทางสร้างเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้เนาะ พี่เอาพี่
ไม่เฮ็ดงานหรือว่าเนาะ
เคยไหม แม่นได้เคยไหมได้ลงมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะบ่แม่น โอ้พี่ได้เสียงทั้งพี่ได้นี่
โอ้นั่นน่ะ ชื่อเป็นได้มันบ่
จ้าเอ จบยัง โดยสบายดีเด้อ โดยสบายดีทำไมตู้ปัดขี้เยอะเอ็ดขี้พุ่น
โอ้ยปัดขี้พูน
ได้เรือนงามแล้วไปตู้บ่า
ปัดขี้พูนนะช้าง
โดยสบายดีแล้วเฮ็ดยาขุดยาย
ขุดขี้พุ่นออกเฮ็ดได้
ขุดขี้พุ่น
ยาแนว
แม่
ยายแล้วบ่นี่นะ
ยังทันได้ยานี่
โอ้แต่ว่าร่องน้อยคักเนาะ
อืม
แม่น
โอ้ย
อันนี้ไม่ก่อน
อ่ะ เดี๋ยวเราขึ้นก่อนเด้อ
อย่าบอกแล้วเจ้าอย่าบอกแล้วไปตู้แล้วจิครับ
เหยียบได้แล้วบ่นี่
โอ้ย
เหยียบได้เบิดแล้วบ่
ได้
ได้เลยนะ
เออ หน่วยเหยียบบ่ได้
มา
ให้เคยมายังบ่ได้มาบ่เคยมานะ
บ่
เคยมาบ่ทันครบ3คืนนะวะ
อ๋อยังบ่ทันมาอยู่
โอ้
ต้องอยู่ครบ3คืนก่อน
เอามาตอนเว้นก็บ่ได้บ่
ก็บ่เข้าใจแล้วเพิ่นอันนี้นะเขาว่า
เออเพิ่นบอกว่าให้ครบ3คืน3มื้อก่อนสิบอก
เออ
โอ
บอกว่าฉัน
้
บ่นอนกลางคืนน่ะได้แต่ว่าตอนเว้นนะเราไปเฮ็ดเวียกก็ได้
นี่ให้
เนาะ
มาของตู้
บ้านไม่จูก็ได้คือกัน
โดย นุ่มเปรี้ยว
นมเปรี้ยว ชื่นใจ
ชื่นใจ
โอ้นึกว่า
โอ้เข้าใจว่าเพิ่นอันนี้เนาะ
อ่ะเดี๋ยวชูกำลัง
เออ
บ่อนไปตามนักหันกลางคืนเพิ่น
3 คืนเพิ่น
กลางคืนก็ทำคืนเรา
แม่น 3คืนแต่ว่า
ตอนเว้นนั่นเฮ็ดเวียกอยู่ไสก็ได้
กลางเว็นนี่เฮาสิไปไสก็ได้ โอ้ยคำสั่นมันก็บ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วบ่
โอ้ย ไปก็ยังเป็นเคยไหมเนาะ
เนาะแม่ตู้เนาะ
เออสินอนแล้ว
โอ้เฮาไปเป็นเคยใหม่ โจ้มันก็นอน3 มื้อ 3 คืน
จะมือทางคืนนะแต่กลางคืนแล้ว
กลางคืนมีแต่กลางคืนนี่ซื้อ
โดย
อยู่พักกลางคืนกลางเว้นก็ออก
ตอนเว้นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้
แม่นกลางเว้นได้งานได้
เออกลางคืนก็ได้แล้ว
แต่ว่ากลางคืนนี่ต้อง
เออกลางคืนจะเป็น
เมื่อบ่พาไปนอนไสอะนะมันนอนอยู่
นะ จะแม่
ต้องเมื่อนอนครบ
แม่น
อันนี้ว่าทั้งตอนเว้นทั้งกลางคืน
สาม
<laughs> ชื่อ
สามมื้อ
ว่า
สามมื้อสามคืน
อ่ะเปลี่ยน
กลางเว้นกลางคืนเลยอยู่
สิบ่หน้าอันขนาดเดืองบ่ได้บ่
เจ้า สามมื้อสามคืนแน่สุดยอดเลย
จะมึงอยากคืนมันเล่นไปเยอะออกไปชื่อบ่
รับรองหน้าซีดเบิด
อืม
นี่ได้ไปเถ่าใหญ่ผู้ได้หับเงินมื้อน่ะมาแบ่งแม่ตู้
นั่งหน้าได้ไหมที
ผู้น่ะจะโคตรใหญ่ทั้งฝ่ายเจ้าสาวหับเงิน10
เออ
ล้านมื้อน่ะ
แม่น
เอาเงินที่ละ
ไม่ตู้บ่หลับบ่น่ะ
แม่ตู้แล้ว
โอ้
เอาเงินก็ขอไปแล้วว่ากระเป๋าเยอะ
ได้ได้หนัก
เออ
เขาเอาขึ้นไปแล้ว
ว่าเรื่องสาวแม่ตู้ก่อน แม่ตู้ แล้วอันที่ได้หับเงิน10 ล้านน่ะเขาเจ้าให้จักแสน
โอเค
โอ
เฮ้ย 200,000
้ เอาแล้วอ่ะ
เอาแล้วน่ะเนาะ
เออ
เอามามามาหาสิปันให้มา
เออ
ทำเพื่อลูกให้หลาน
ค่อยๆกันนะขี้ปุ่น ค่อยกวดยาวไปเลยลูก อืม แม่นครับเป็นเจ้าโค้ตรใหญ่เด้
โอ เป็นจะโคตรไง ต้องมันหาผ้าบัดนี้ ชวนเอื้อแอนนามาเด้อบ่อื่นเอาผ้าคอยเช็ดรูปไปนำ ตัวที่เราเอาขูดนี่
แม่น
พูดนะเนาะ
แม่นะผ้าเช็ดแต่ว่าให้เรายายาแนวก็ได้ตู้เอ้ย
จังทำทีเดียวเลยเนาะ
แม่ ทำทีเดียวเลย
ไม่เท่าว่าเยอะ ชื่ออันทูนะเขา
บ่อันทูน่ะเฮาทำความสะอาดในผ้าแล้วมันอีกรอบนึงก่อนเดี๋ยวเขาจะงั้น
เออซื้อไม้ถู
เนี่ย
แต่จะเอาผ้าธรรมดาเนี่ยมาถูก่อน
แต่ว่าจะเอาผ้าแล้วมาถูรถน่ะมันสิเปื้อน
เปิ้ลบัดเฮาเย็ดอยู่นะบัดมาแล้วไปทู
โดย
แม่นเพิ่นอย่าแนวอย่าหยังพุ่นเขาจะเอาตัวนั้นมาถู
อย่าแล้วมันจะทูมัน
แม่น
ดอนไม่นะ
งามเนาะถูแล้วเนาะ
แม่นใหญ่ครับเจ้า
แผ่นใหญ่ครับ ยังเหลือแต่ติดบานบัดนี้เนาะ แต่ว่าอ้ายว่าสิทาสีก่อนบ่ดูว่าติดบานก่อน ห้องน้ำใช้งานได้แล้ว
นั่งนะ
โอ
ท่าน้นี้ยังจะได้ใช้
เพราะว่าทางสร้างมันก็หยุดช่วง งานแต่งนี่เนาะ
อยู่ แห
อืมยังบ่ทันได้ใส่นั่นอยู่
ยัง
ยังบ่ทันได้ ใส่โทรศัพท์โทรศัพท์เบิ่งก่อน
นะ
จับคอยไว้ก่อนให้มีตู้พักผ่อนก่อน
อืมแต่บ่จับไว้เราบ่ได้พักเลย
<laughs> โอ้ยังบ่ได้เอาในศพลงใส่
อืม
โถส้วม จะมาผู้เดียวบ่ตู้มื้อนี้กะ
มาพอดีมัน
ให้มาส่งเจ้า
ลาตี
ละตี
รถตีไปรับ
โอ้ละตีมันมารับ
มาเป็นอ้อ
มาส่ง
มาช่วงเป็นอ้อมาเตาท่านเป็นมาช่วง
อ๋อ ให้มาส่งเจ้า วันนี้เป็นเมื่อเด้
<laughs>
ย่าง
รถได้สั่นตุนบ่ขับมาส่งบ่
ตื่นยัง ไม่อยู่
เออ
ฉันไม่มา
มืองานแต่งนั่นทักสวัสดีตุ้นเหรอ
จะมอยบ่อย
สมอยบ่ปากบ่เว้า
บ่
มืองานแต่งคือว่ามาคนเดียวแล้วก็เมื่อบ่
โอ้ย พา ดุ่มขึ้นมา
อืม
พามา เกาหลีนั่นก็มือที่เราเป็นไข่
เป็นไข้อากาศเปลี่ยน
เออ
ที่เราเป็นไข่
เลย
เกาหลีนั่นก็มือนะ
เรื่องนี้เนาะขูดแล้วก็ทำความสะอาดเพราะว่าน้ำปูนเด้
แม่
นั่น
น้ำปูน มันก็ยังบ่นั่น ผมแต่ยาแนวยาแนวแล้วก็เขาก็เอาผ้าอันขี้ริ้วธรรมดาเช็ดไปก่อน
พาทีนี้
โดย แต่ส่วนจะเฮ็ดผู้เดียวไว้แล้วต้องหาลูกหาหลานมาช่วยเอ้ยเอ็นหน้าช่วยเอ้ยเอ็นหน้ามานำเด้อ
เนี่ย
อืม
เดี๋ยว
นานเนาะ
ที่ทานที่แล้วที่ก็
โอ้เราเผาถ่านบ่เดี๋ยวนี้
เอาทานอีได้
ใกล้แล้วใกล้สิคอดแล้วบ่
วัดเลยได้ชิมชอบ
ได้สอบอ่ะ10 สอบ
ที่ชอบ
อืม
10สอบก็นั่นแหละเติบอยู่
สอบละเท่าไหร่เลยตุ
ที่คิด
สอบละ40ก็ได้400,000เนาะ
ได้ที่แสน
โอ
ยังทันแล้
อืม
้
วยังอีก
โดยโดย สั่นพี่น้องเอ้ย เอาพี่กระตุกปะพักผ่อนก่อน บัดเดาที่ทางมันกูอันถูๆนะ
อืม
นี่พ่อมันนี่ก็ได้ถูมันเกลี้ยงไปเลย
เดี๋ยวมันนี่จะ
ห้องนอนเนาะ นี่
คักก็ดี คักเนาะ
ใหญ่
อืม
ก็สิได้หลายมือเติบเพื่อสิเอาขี้ปูนออกนี่กัน
อืม
เพราะว่า
เพื่อจะให้แต่งหน้าแต่งตาเกลี้ยงกล้วย
เพราะว่าต้องใช้นั่นอีกลูก หลังจากที่นั่นก็เดี๋ยวว่ากะโหลนี่ยังเหลือแต่ข้างนอกประตู จะได้นี่ให้เช็ด
เออเช็ดที่ มันโดนไปน้ำนะ มันมีแล้ว
เออ
เจ้าอย่าพูดว่าให้มันเกลี้ยงไว้ให้จังไรตู้ จะเห็นขึ้นน้อยขี่มากระลูดดิ ถู
ถูไปเลยติ
เขาว่าเอาพ่ออย่างดิวนั่นมาถู
อืม คือว่าอะไรมันยังต้องทำความสะอาดพ่อยายาแนวให้แล้วก่อน
อืม
ไปขีดปูนร่องแรกนะคะต้องขูดออกก่อนนะคะให้อ้ายแล้วยายาแนวนะคะต้องความสะอาดแบบเดียวอ่ะ
แม่น่ะ
อืม
มันจะเช้านี่
จับพลอยไว้เราเอาพองดู
เอาพ่อถูสิก็
จับพลอยไว้เห็นแล้วบอกก่อน
เจ้าสิจับหยังบานนี่เนาะ
ก่อนจะจับตัวเราได้ไหวไหว
เออ เออ
จับพลอยไว้บ่อยเราเห็นเงียกด้วยหยุดพักผ่อนก่อนหมดเรา
แล้วไปเอาไว้ในพองน้ำ
เอาพองน้ำจะต้องเอาน้ำใส่กระถางตัวเอง น้ำใส่กระถางนะคะคอยเช็ดไป เนาะ
โอ้ผลลงไม่ได้บ่
สามมื้อนี่เดี๋ยวฝนตกเนาะ
เออ
ยามือดิ
ตู้ชิร้อนห้องไรนี่ ตู้ชิร้อนห้องไรนี่
ที่อะไร
ห้องนี้วะ
ที่อะไร
ห้องใกล้ห้องน้ำพี่เนาะ
มันใกล้ของน้ำเนาะ
ห้องน้ำเพิ่นครัว
มันโก้
โอ้ยเพิ่นครัวแยกไปหนึ่งข่าวใส่ดอกเพิ่นครัวกะ
แม่น
ต้องเอาแล้วนะที่ยังเพิ่นเอิ้นยังเอิ้นเกียงปะเกียงที่มันนานๆนั่นนะมาเสาะๆเนาะ
เคียง
ไปจะได้พักกันมาใส่ลาบใส่ก้อยได้แล้วบ่พักไปตู้นะ
เนี่ย
ขึ้นแล้ว
ใหญ่นะ
กินไม่ได้เธอได้
โอ้งามเลยได้ผม
เธอได้เธอฉีใช่อะไร พอใช่
โอ้ โห
ใหญ่เลยผม
น้องพอมีนั่งขอพักอยู่นะ
โอ้
สบายดีเนาะ
โย โอ้
ป้าป้าไปเบิ่งพักไปตู้นะ
พักประตูแล้ว เอาบล็อกกั้นแล้วก็เอาดินใส่เนาะ
บ่ได้ย่างเฮ็ดน้ำพักเนาะ
อืมนี่จังว่า คนเฮ็ดเป็น เนาะ
บ่ได้ว่า บ่มีที่มีทางเลย
อืม โอ้เริ่มใหญ่แล้ว
เดี๋ยวผักซี่อันนี้เนาะ
แม่นผักชีลาวเฮาน่ะบ่
ที่ลาวว่าตัวนี้เนาะ
ผักหอมป้อม
หอมป้อมผักบัว
น่ะเบิ่งแน่น่ะเนี่ยมันกระถังแล้วน่ะ
ตอนที่หัวที่ว่าอันเอามาแต่วันบ้านไอ้วิ่งเลยนะ
นี่ เฮ็ดวิ่งกันบ่
แม่น
ตัวนี้มันคือบ่เฮ็ดนานมาเดียวกันแม่ตัวเนาะ มันจังคัก
บ่ได้ยากเฮ็ดนานพัก
แม่น
กุ้งจะพอกินได้
ไอ้น้องมาแต่เฮิงแล้ววะ
แม่นเพิ่งเติบเลย
โอ้มาแต่เฮิงเติบแล้ว
โดย
คือว่าผักบัวเรานี่เราก็ใช้ผักใช้หยังได้มีแต่ผลได้สิมานี่เนาะ
แม่น ต้นมังมี่บ่นั่นน่ะ
ไปพอเข้าโฮมไป
แม่นบ่ ไป
โดย อันนี้ก็บ่ได้มาแต่เฮิงนะเอ้ยก็
โดย
เดี๋ยวมาแวะเยี่ยมเมืองเฮือนซานเพิ่นเคยไหมหันยังบ่ฮอด ไอ้สามมื้อสามคืน
ตามมือ
โอ้
พอแห้งตาเหลือง
ตาเดืองเลยว่าหน้าซีดหมด
รุ่นนี้เออ
เผื่อสีนั่นเนาะเบิ่งเอาไม้ไปตู้ก่อน
คืนมื้อที่สี่มันมาบ่ได้นะ
นอนดีผัก
นอนพักผ่อนต่ออีก <laughs> ครบ
เออว่าตอนนี้เรียบร้อยไปแล้วเนาะ
ครบสามมื้อ
ยิงใส่ขางกันยัง
ไหน โอ้ อืม เรียบร้อย
ครับยังเรียบร้อย
อืมแต่เรียบร้อยไปละ
คือว่า ยังเหลือแต่นะ
คักบาทนี่
ติดบานกับทาสี กับข้างนอกอย่างแน่นอนเนาะข้างนอกนี่ก็ต้องได้เคลียร์ข้างในแล้วก่อนก็ไม่ขนเครื่องออกมา
แม่น
แม่น
ว่านี่แม่บิ่งเพิ่นว่าสิเฮ็ดคือน้องส้มโอเด้
เฮ็ดเป็นนั่นน่ะบ่ใส่
ใส่ระเบียงหั่นเด้
ระเบียงกันบ่
เราซื้อบล็อกมาเอาบล็อกสอง
แม่นเท่าใดให้จะซื้อฮะ
40ปลายบ่ตอนน่ะ
ก้อนหนึ่ง40ปลายบ่
40ตัวใดก็บ่แม่น45ก็ที่2ที่ประมาณเนาะ
จำบ่ได้เลย
ใส่ทางหน้าเนาะเพราะมันบ่ให้มันโล่งเกินแม่เพิ่นว่า
อืม แม่น
แม่อันห้านที่ว่าเขาซื้อเครื่องสั่งมาเนี่ยนั่นก็
เจ้าเฮือนเฮาน่ะบ่ แต่ละแปดนี้
คุณที่ว่าห้านบล็อกห้านหยังนี่
โอ
ห้าน้โตนะหลัก7 บ่หลัก8อะเออหลัก7
โดย
หลักเจ็ดหลักแปด
ได้
อืม
ห้านบล็อก
สำเร็จรูปเลยเนาะ
แม่นมันจะเป็น
แม่น
นั่นรถ
สวยงามได้นะมาเขาตั้งจะด้วยบ่ต้องว่าเฮ็ดตกแต่งอย่างไรบ่ต้องเปลืองปูนอีก
อืม แล้วมันก็ใส่แล้วก็งาม
มีแต่เฮ็ดคาน ก็แบบเดียวก็เฮ็ดแม่น้องนิงเนี่ยแต่ว่าเฮ็ดแม่น้องนิงเนี่ยเราสิมีช่องเลย มีช่องน้ำไหลออกแต่น้องชมพูละตันเลย
แต่เฮือนน้องสมบูรณ์น่ะบ่มีช่องแต่เพิ่นสิเอาท่อใส่
เอาท่อใส่ แม่น้องชมพู
แต่เฮือนน้องแม่น้องหนิงเฮาสั่งเพิ่นเด้สั่งทางไอ้รถเนาะ
เวลาเรา
แม่น
อืม
ณฝนตกเป็นหยังเขาปัดออกมาได้
ให้มันไหลออกเลยนะ
โดย
แม่เพิ่นเฮ็ดคานเอา
บ่ให้มันอัง
เดี๋ยวว่ายังมีตัวนี้อีก
แล้วก็บันได
บันไดนี่ว่าสิเอาหมองไหนน้อง
มันใดสิเอาหม้องใด
ทั้งพุ่น
ข้างโน้นเนาะ
แม่น
แม่น
มันหนาวพุ่นบ่
แม่น
อ๋อต้องได้เอาตูบบอกแล้วเนาะวิทย์บ่ตูบ
ตูบนี่หันต่อไปแม่เพิ่นว่าใช้เอาออกอยู่หั้นนะ
เอาก็แล้วแน่นอนแน่น่ะตัวนั้นน่ะ
โดย
ตูบนี่
ถ้าบ่เอาตูบบอกนี่มันเฮ็ดบันไดมันจ่อได้เนาะสามขั้น
แม่น
กับบ่จ้อหรอกแต่ว่ามันบ่มันต้องเอาออกอยู่แล้วแหละเออมันสิ
สิมันบ่งาม แต่เฮ็ดสามขั้นก็
เออก็ได้อยู่มันก็ตกพุ่นแล้วแต่ว่ามันก็ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้ขึ้นมันก็
มันสิตกแดง ตรงนี้
เพราะว่าสังกะสีนี่ทั้งแม่เพิ่นว่าสิให้เฮ็ดกระเทิบบนดังไฟมีเฒ่าคำอยู่นอกพุ่น
อืม
อยู่ที่นี่บ่
แม่น
เพราะว่าบัดต่อไปมันต้องได้รื้ออยู่แล้วนี่
แม่น
เฮ็ดตรงนี้ก็ได้
ตัน
มันก็โล่งได้คันเอานี่ออก
โอ้มันก็โล่งมันก็เบิ่ง
กว้างอยู่
เนาะ
บ่ว่าสิทางหลังบัตรที่ของแม่ตู้แล้วว่าชุดไปหันแม่นบ่ได้บ่
เฮ็ดน้อยหนึง
อ๋อ
เฮ็ดพอได้นั่นนี่นะบ่อืม
พอได้เราดังไฟอยู่นอกอะนะ
เฮ็ดแบบออกต่อมาแต่คันข้างนั่นบ่
แม่นแม่น
อ๋อถ้าเฮ็ดอยู่แจนั่นก็ได้เนาะแต่ว่านั่นก็เพราะว่าแจนี่ก็ยังกว้างนะ
แม่น กว้างอยู่
แม่น
แต่ว่า ที่ต่อมาเฮ็ดกระแจบ่งกันนาคารักกันนี่นะ
ใช้แล้วเรามาชุดน้ำพี่บ่
เด้นี่เขาไม่เท่าคำคานี่แหล้ว
เรามาชุดน้ำนี่ก็ได้นะซำนี่
ได้เอื่อย
เหลือเฟือ
ได้พอดีเฮ็ดให้มันตกอันนั้นเนาะ
เพราะว่ามันสิเฮ็ดแท่งน้ำอยู่หัน
อืม
แท่งน้ำเสาแท่งน้ำเฮือนเฮาเด้
มันก็ได้อยู่ดอก เพราะว่าพออันนั้นนี่
ยังอยู่สามเสาบัดนี้ค่ะ ยังอยู่เฮือนสามเสา
โอ้นี่มาแต่เฮือนน้องบ่สาวนะ
แม่น
โอ้ มาจากหันเนาะ
ตูแกะ มาแต่เฮือนตูนางเลยมาสามเสา เฮ็ดแท่งน้ำแน่แท่งน้ำกะ สี่เสาแล้วก็มาเฮ็ดกระเถิบในตู้ดังไฟอยู่นอกพี่
อืม ได้อยู่ดอก
เฮ็ดกินอยู่นอก
พอแล้วนั่นมันตกกันก็
เนาะมันก็โอเคอยู่มันก็เฮ็ดออกมาเฮ็ดแบบซี่มาหันหนาวซี่เนาะ
อืม
แม่น
เราเฮ็ดไปพุ่นมันก็สิโควิดแดนของเรา
ก็ยังที่ว่างหลายอยู่เพราะได้ไม่เท่าปลูกเนาะไม่เท่าเนาะ
จะปลูกผัก
แถวนี้ไว้ปลูกนี่เออไว้พอได้ปลูกผักปลูกหยังแถวนี้
ปลูกข้างๆ อ๋ โอ้ยใครไว้ได้เรายังบ่ได้มาอยู่พักหญ้าเราสิได้
มีเต็มแล้ว
มีเต็มหมดแล้ว
แม่น
นี่แหละถือว่าชีวิตแบบพอเพียงเนาะ
โอ้ย แม่น
ผู้พูดมากอะ
ถือว่าถ้าไปซื้อนี่ก็เนาะค่า
โอ้ยกำหนึ่งก็ได้เดียวหาพัน
ตะไคร้ผัก
ได้เพิ่นก็ปลูกไผ่ได้นี่
อันพวกน่ะ
ในตู้จะปลูกหยังนี่ค่ะ
อืม
ตู้เลยนะ
ไผตู้บ้านนี่หั่นเด้
โอ้
ออกเบี้ยบ่ได้ สิได้ผลมานี่มันเป็นตะลุกด้วยอยู่หม่องนี่เป็นนองท่วม
พอดีเลยเรียบร้อย
นั่นว่ายันผลมาเอา
ท่วมมาเลย
ดินบอกกันข้างนี่ยันผลมา
ขังเอาบอกขัง การยังบอกสองก้อนเนี่ย
<laughs>
เนาะ
ไปก่อนนายไปผลมาแหละมันเป็น
ไป รักษาเปียกกินข้าวกินน้ำจะกับยางนอนชูคนเดียวเราหมดนี่
ไม้บัดคาโลได้นี่
คนจะมาดูแท้
โอ้นอนคนเดียวเลยมากล้วยก็จนเหี่ยว
เออ
เหี่ยวเงาแท้นี่
น้ำกล้วยยังกล้วยทะนีบ่น่ะ
กล้วยท่านี้
เอามาแต่โฮงทานแต่มื้อนั้นพุ
อืม
โอ้ ทำตึงตามคักเลยนี่ หนึ่งเขาน้ำอยู่ว่าสั่งเปลี่ยนนี่
อยู่ผู้เดียว
เดียวเนาะ
อยู่ผู้เดียว
นั่นจักติ
มีไข่ไม่มีไว้นะว่าไข่อยู่เนาะพอได้ต้ม
อืม
นอนนี่บ่เสื้อนะปูนะ
แม่น
สมเครื่องสมมามันเอามาปูนอนเลย
เนี่ย
เออ
มานี่ปูเลยหม้อเลยเนาะ
<laughs> เหมาะเจาะเลยเนาะ หนาวเลย
โอ้อันเด้เราก็มีไข่มีนั่นอยู่เด้นี่น่ะ
แม่น
อืม
ไข่แต่พุ่นแหละเขาซื้อมาให้
อื
แต่ว่าเดี๋ยวอยู่ผู้เดียวเนาะ
ม
แม่น
เดี๋ยวแล้ววันนี้เคยไหมยังไม่ได้มานอนพี่แล้วบัดจะถิ่มนอนคนเดียว
เดี๋ยว คืน เท่าไรแล้วนี่จักคืนแล้วนี่
สองบ่สามมื้อแลงบ่
สามมื้อแรงบ่
แรง ตามมาแรงมืออื่นนี่เชียนหนาอยู่บ่มืออื่น
มื้อนี่ว่าอยู่มื้อที่สี่เนี่ยแม่นพักผ่อน
เลยสิเพื่อนหนาเนาะ
<laughs>
อาป้าสันมาให้น้องเลย
อืม อ่า
มาชิมาเย่น้องทั้งวันอยู่
อืม
นายได้เอ็มร้อยนะ
โดย
เออนี่เออนั่น
เติมไหม
กินน้ำมันอะไรกิน
ว่าสิอัน
เติม
ซื้อมาน้องทองวันบัดว่า
บอกมาครับนี่เขายังใช่มานี่
บ่มาซะอืม
ตำบักถั่ว
ตำทั่วโอ
ไข่
้
เออ
ตำทั่วทอดไข่เจ้าว่าทอดเด้อตู้ทอด
เป็นไง
โอ้ยว่ามีตู้ทอดแกงหน่อไม้กะมาเขาเบื่อหลายยันพริกกระเทิดใส่หมดเลยเหรอ
เออ เออ เออ
ตำบักถั่วก็ไม่ตู้แล้วจ้ะ
อืม
โอ้ขึ้นที่ทำ
แซ่บบ่ไปตู้จ้ะนะ
อ่า
ฮะ
ขึ้นที่ทำโอ้
แกอะไรวะดูแกหา ตัวเอามาทั่วให้แล้วก็ตำปิ้งเขียดน้ำหมูเนาะ
ปิ้งเขียดโอ้ตัวใหญ่ๆอะเนาะ
คักอยู่ดอก บ่เนี่ยมันบ่มีอะ
<laughs>
พออะไรก็อื่นน้ำลายเลยเนาะ
อืม
ตำทั่วให้
จะไงคือกินโมยังไงกินหมดลาดตัวเล็กนี่
ถั่วกับถั่วแหล่อีกไงไม่ตู้เอ้ย
มาชูเลย
อืม
ตำซีนมุนแจ่มขามได้เนาะแบบว่าเขาย้อนยุคเขาตะกี้
โอ้ แม่น
แต่นี่หันบ่ใช่ค่อยใช้ได้มะขามแคมนะ
เออ
บักนาว
แต่บักนาว
หมังนาว
จะได้อยู่ได้มาชูที่ว่าผู้ชูเล่นเพื่อน
อืม
จะได้บักถั่วมาปลูกอีก
บ่โค
ว่าหมักถั่วเจ้ามีหมักถั่วเจ้านิบแถวๆนั้นก็ได้นะ
แนวนั้นเลย
บ่ยากนะเพื่อเพิ่นสิบุกเบิกนี่จะแม่
แถวนั้นก็แม่
ไม่กินตั้งในตั้งในงวดดิ
ตู้กินหลายรอบเติบ โอ
ได้งามแล้วได้เป็นสิบุกเบิก
้ยพุ่น เสียบใส่แถวนั้นนักข้างขึ้นเลยบัดนี้
บุมาอื้ออ้อเลยนี่คือ
เนื้อบอลเจ้าทางข้างเฮือนไปบิ่งหาเนาะมัน
ได้นะ
แมนมันงามเลย
ปลูกก็ได้
ปลูกยังไง
แถวนั้นนะ
งาม
ก็ได้
ทวงเตก
กับมันเป็นพุ่นบางไม้ไผ่ไม้เพิ่นได้อยู่หั่น
ปลูกไผ่ไม้ปลูกมาอื้อเชือกอ้ออะไรได้
แมน วันนี้เช็ดยังต่อไอ้ปุกกะโลแล้วเลย
ปลูกมาอื้ออ้ออะไรได้
ใหญ่แนว
แล้วกินยาเนี่ยแล้วก็ทาสี
ทาสีบัดนี้เนาะ เริ่มเมื่อไรทาสี มือ อ๋ออยากเบิ่งอยู่แล้วจะออกสีอย่าง
เนาะ
ที่ยังจะซื้อมาน่ะเอื้อย
ฮะ
ที่ยังก็
ที่งามโอเค
มันคล้ายๆอัน ฝ้าอมเทา
บอกว่าเท่าอมฟ้าแต่ว่ามันสิ
แม่นเทาอมฝ้าแต่มันจะออกแบบตามสีพกเขาอยู่บ่นะ
ถ้า แต่ว่าเพิ่นก็เอาใบให้เบิ่งอยู่แต่ว่าก็สิ
แต่ข้างในหันมันจะเป็นฝ้าอ่อนแบบอ่อนๆคือตองกล้วยนะเนาะข้างในนะทาสีขาวเลยมันแบบอันนั่นเลยว่าเอา
แม่น น้ำฝาทังอะเด้ก็สีน้ำฝาทังก็
แม่น แล้วก็
สีนั่นแหละที่ว่า แต่ว่าบัดทาแล้วมันสิออกมาแบบนั้นบ่เท่านั้น
สี ตรงพวกคนเนาะ
แม่น
ถ้าเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องไว้เมื่อใดท่ากะ
<laughs>
ให้ทั้งอายเราโทรหา สิมา <laughs> เอาเบิ่งน้ำ
โอ้ยงาม
มาเบิ่งน้ำมาเบิ่งเงินสีบ้านไม่ต้องคำได้สีงามคือเจ้าของบ้านอยู่บ่ยิ้มเป็นแป้นอยู่
เบิ่งสีบ้านงามแล้ว แม่น <laughs>
คนนั่นน่ะรับเงิน อันค่าสอดมันน่ะ
ค่าสินสอด
10 ละ
เขาให้เจ้าไหมครับ
สิละ
เขาให้เจ้าเท่าไรไหมครับ
ชงเชนชง
สองแสน
200,000แล้วอยู่
เออ
แต่200,000จะโคตร แต่ก็เงินยายให้ญาติให้พี่น้องที่มาร่วมงานยังเพิ่นเอิ้นเงินตะเกียนในโฮมบ่
แม่น เงิน
มึงใครคำปาก
เงินไก่กำปากก็อันพวกนั้นเด้
ว่า
500,000น่ะเนาะ
แม่น
แต่ก็เงินทางในบ้านนั่น ล้านสาม
ล้านสามบ่บ้านเฮาล้านหายเนาะ
แม่นบ้านเฮาล้านหา
บ้านเฮาล้านหาบ้านเฮา
ล้านหา แต่ว่าคือบ้านน้องแต๋วนี่คือ3 ล้านเงินไก่กับ
3 ล้านนั่นเพิ่นทั้งอันนั้นพร้อมได้น่ะ
เงินคันคอ ก็นั่นแหละนี่มันมีแต่ล้านสามมันได้ในบ้านนะ
อันทั้งน้องแตวนั่นคือเพิ่นว่ารวมทั้งกลุ่มบ่ ทั้งอีหยังก็เพิ่นน่ะ
อ๋อ ทั้งแข็งทั้งกลุ่ม
ทั้งเขตบ่ทั้งเขต
ทั้งเขตเป็นเอิ้นเขต
เขต
แม่นเพราะว่าเป็นเคยสู้เนาะ
เพิ่นเป็นอันนั้นแหละเพิ่นสิอันนั้นแบบนั้นเป็น รวมทั้งเขตเลยเพิ่นว่า
โดย สั่น มาเยี่ยมมายามคือเก่าเงางอยคือเก่า
น้องน้อย ก็ได้ไปนั่ง
ได้ยินข่าวว่าเจ้าก็สิเอาอยู่พี่บ่
วันด้า
บ่นะ
เห็นอยู่ เห็นพ่อนทุกรายการอยู่มื้อน่ะ
โอ้ยสุขกับเว้นวัดท่องมาอยู่นาอยู่นะ
เออ
เห็นอยู่เลย
โอ้ยเอาไปมาแล้วสิติดอยู่พี่เบิดจะไปจักเนาะ
แม่น
ไว้แต่ผู้สาวเนาะ
โอ้ติดเฮเพิ่นเบิดจะไปจักทางนี้
แม่น เกลียนชุกอยู่มื้อน่ะแต่ว่าบ่แม่นอีหละ
บ่
แม่น แต่ยังบ่เว้าหรอกเห็นน้องกันน่ะน้องเพิ่นโยกอยู่มื้อน่ะพ่อน
เออ
หลังจากที่งานแล้วอย่างไรก็ แอลอ่อนนึบๆในนิดนึงเนาะ
เอา
ทางเฮาก็บ่ได้อยู่นำมื้อนะเพราะว่าน้องพิงมานำ
เออ
หลังจากที่เห็นเอื้อยกับอ้ายหอมแก้มได้กะชวนเมือเลย
ชวนเมื่อเลยไปเห็นแล้วว่าอีกน้องพิงก็
ตะกี้เสียอยากให้เอื้อยแหล่กับบรรดา
อื ม
น้องทองวันหอมแก้ม ปัดเห็นทั้งเอื้อยกับอ้ายหอมแล้ว
บ่ให้เข้าก็บ่ได้บืนเข้าไปจนได้นะ
จนให้
จนให้เข้าไปน่ะอยากเบิ่งอยากเข้าไปเบิ่ง
อยากเบิ่งอยากไปเบิ่งอันน่ะกระเจ้าหอมแก้มกัน
โอ้ย
บอกว่าเมื่อแล้วพ่อให้พ่อหอมแก้มแม่เด้อบ่เราบ่ให้หอมเมียเราอะ
อืม เห็นแล้วแล้วว่า
เห็นแล้ว
เออ
ก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายให้พี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามทางเฮือนมีตู้คำดนๆมาเทื่อนึง
เนอะ
มาเด้อหลายเดี๋ยวไอ้เปลี่ยนแล้วสิเบื่อขี้หน้าเนาะ
มายามใดอาจจะผลมาแล้วว่าแล้วเนาะ
มาบ่ได้เอาผลมากูเตือ
เออ มีตู้คำ
ว่ามื้อนี้ว่าสิปลอดภัยเลยมื้อนี้
มี
ก็แม่
ยังมาอยู่
ตู้แล้วเออยังมาอีกอยู่นั่นน่ะ
มาพ้นเขาเถอะ
มันบ่ได้มากับเฮามาแต่เช้าฝนนะ
เออ เออ
ลงมีตั้งแต่เช้า โอ้ยป้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อเนาะสบายด
เจ้า
โน้ยสบายีดีเด้อเด้อ
โอ้ ยสบายดีเด้อตู้เด้
โน้ย
อ โอ้ย